สวัสดีค่ะ เมื่อนี้ครูนุชมาหน้าของ สร้างท็อปเด้อค่ะ มาเยี่ยมมายามเพิ่นมาเบิ่งควายเพิ่นนึกว่าเพิ่นมีควายใหม่ ก็เลยแวะมาเบิ่งกับเหลือแต่ตัวเก่าเด้อค่ะ เมื่อนี้เพิ่นจะเปิดให้อยู่ตัวหนึ่ง นี่ลูกของเจ้า ลูกของสาวสาวอันนี้นี่ ลูกของสาวอันนี้เพิ่นกำลังท้องอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งนะค่ะ เป็นลูกของเบิ่มพันล้าน ลูกของเบิ่มพันล้าน ผู้ใดมองหาลูกเบิ่มพันล้านเป็น ตัวผู้เด้อค่ะบ่แม่นตัวตัวแม่ตัวผู้ อันนั้นก็ท้องเจ้าสั้นเด้อค่ะ มีแต่ตัวคักๆเด้อคอกนี่ เป็นคอกเรือนไทยอยู่อำเภอกุดชุม บ้านโนนเปือย บ้านโนนเปือยเด้อเนาะค่ะนายช่าง
บ้านนาสะเบียงครับ
อ๋อบ้านนาสะแบง บ้านนาสะแบง นี่คือเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวสูงเท่าไหร่ค่ะนายช่าง
บ่ได้วัดที่เทื่อเลยครับ
<laughs> ก็เอา สูงประมาณร้อยยี่สิบห้า
บ่วัดเลยครับ
จักเดือนค่ะ
เกิดเดือน เกิดเดือนสิงหาวันที่สามสิงหาครับ
สามสิงหา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนาสิบเดือนพอดีเลย สิบเดือน สามสิงหา ประมาณเก้าเดือนเนาะ สิงหากัน ประมาณสิบเดือน
ว่าเดี๋ยวเบิ่งขาเบิ่งจังหน่อยครับเพิ่นกินอาหาร
ค่ะ ตอนนี้เพิ่นออกนมใหม่ๆเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เพิ่งออกนมใหม่ๆ เบิ่งเด้อไอ้ตัวผู้เด้อค่ะนี่ตัวผู้ นี่ ลูกเบิ้มเชื่องหนาฮักโตใหญ่ เพิ่นยังบ่ได้กินอาหาร ตอนนี้เพิ่นก็กินนม ออกนมแล้วกินยาบ่
ครับ ไม่หนาครับ
กิน กินน่ะ กินยา เบิ่งเล็บเท่า งาม งามไร้ที่ติ นี่จะโตงามๆของนี่เพิ่นเปิดให้อยู่แสนหนึ่ง เปิดให้แสนหนึ่งเด้อค่ะ ตัวนี้ ต่อรองได้นิดหน่อย เปิดไปแสนหนึ่งเจ้าสัว เจ้าสัวเรือนไทย ตอนนี้คุณนนท์มาของเรือนไทยเลยค่ะ มีแต่โตคักๆ โตคักๆ อันนี้คือเจ้าสัวเรือนไทย เป็นลูกของเบิ่มพันล้านมีใบมีหลอดด้วยค่ะ ลูกเบิ่มพันล้านมีใบมีหลอด ความสูงไม่รู้ความสูงประมาณร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดประมาณนี้ ช่วงช่วงอายุบ่ถึงปีนี่เบิ่มพันล้านเพิ่นก็สิบ่ บ่บ่อยากสูงปานใดหลังปีหนึ่งไปแล้วนี่ พิษหูพิษตาค่ะ พิษหูพิษตาไปเลยอันข้างหลังนั่นก็คือเจ้าเก้ามงคลเด้อค่ะ เก้ามงคล เก้ามงคลนะคะตัวโตมาก ผู้ใดอยากได้ ก็ ติดต่อที่ เฟซบุ๊ก ของนายช่าง ซื้อ เฟซบุ๊กเพิ่นธีรวัฒน์งามโยธาเด้อค่ะ ธีรวัฒน์งามโยธา ตอนนี้ก็ นึกว่าเพิ่นได้ควายมาใหม่ก็เลยมาเบิง มาเบิงก็มีเห็นแต่โตเก่าเห็นแต่โตเก่าอันนั้นแม่มัน นั่นแม่มัน ไอ้ตัวนี้ท้องเจ้าสั้นอยู่ค่ะ เจ้าสั้นสิไงปานใดก็เดี๋ยวสิมาเบิง อยากมาทายให้เบิงอยู่ อันนี้ลูกเก้า มาเบิงลูกเก้าก็ลูกเบิ่มเด้อค่ะลูกเบิ่ม ลูกเบิ่มพันล้านสิบเดือน เบิ่มพันล้านสิบเดือนเหลืองหุยหุยอยู่ค่ะ กับลูกเก้าสิบเก้าเดือนเป็นโมกัน เป็นเพื่อนกันนะคะอย่านะคะอย่านะคะ เป็นโมกัน สิบเก้าเดือนกับสิบเดือน นะเก้ามงคล ตอนนั้นลูกกลมเนี่ยนะคะบ่เปิดบ่ลูกกลมค่ะในช่าง
มันเป็นกล้วยเนื้อเหรอครับนั่นผมลอง
เอามันทำเป็นสายพัฒนาได้นะ
ต้นผมอยากรู้ว่าแมวนี่มันสิใหญ่บ่นะผมเลยซื้อเขาเจ้ามาครับ
ใหญ่ <laughs> มันน่าจะใหญ่ได้น่ะ
แต่ว่าก็ห้อมอยู่ห้อมแต่
ใกล้ใหญ่เหรอ
เมื่อครับสามหมื่นห้า
สามหมื่นหาได้อค่ะลูกกลมบ่
ครับ
ลูกกลม
แม่สูงร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้า
อืมเนี่ยสองร้อยสี่สิบห้า
แต่ว่าแม่ล้ำล้ำเลยครับแต่ว่าผมว่าผม
เอ้ยคือบ่เก็บไว้ค่ะ
ครับได้ขวบแล้วครับเพราะว่าเขาเลี้ยงเริ่มออกแล้ว
เขา เขาออกแล้ว เขาเหลี่ยมเริ่มออกแล้วสิบหกเดือน อืมปีกว่าประมาณปีกว่าเนี่ย ประมาณปีกว่า ตัวผู้หรือตัวแม่ ตัวผู้ผู้น้อยเด้อค่ะนี่ ผู้น้อยเพิ่นเปิดสามสามหมื่นห้า เอาไปจับสัตว์ นาฮักเด้นี่ตัวอ้วนพี่เลย อ้วนพี่ เอาไว้จับสัตว์ เล็บงามดีนะเล็บ เล็บก็งาม
สวยไก่สวยครับ
เล็บสวย คิงดี อืม งาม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  งามอยู่เด้ ดีกว่าล่ะ โอ้ มาเบิ่งเจ้าเพิ่นให้เพิ่นกินหยังแน่ค่ะ
ตอนนี้ผมว่า
เจ้าเก่า
อาหารคน อาหารคน
หื
ตัวนี้อาหารคน
โอ้ ลูกลากบ่ <laughs> น้องนั้นเลี้ยงเอาลูก ตัวอื่นคือใหญ่อยู่ค่ะ ตัวอื่นคือใหญ่อยู่สัน
ว่างเลยนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่า นอกจาก
พันธุกรรม
อะไรครับ
พันธุกรรมอยู่ป่ะคะ
ยกยกเว้นยกเว้นหนาแรงคันอาหารบ่พออยู่ขึ้นหญ้าหลาย เขาควักมันก็เขายากเลยไหมครับมันไข่ดาบผมก็เลยบ่บ่ให้กินนะเป็นเลี้ยงลูกก็ลดต้นทุนลงไปน้ำนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เจ้าบางนี้ผมตั้งใจว่าสิมันเป็นพอพันธุ์มันสิใหญ่มันสิใหญ่บ่
อืม ก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะแม้ว่าเราสูงเนาะค่ะ สูงเท่าใดแล้วเนาะนี่
มันจะได้ร้อยสี่สิบห้าอยู่บ่เนาะ
แม่นค่ะ น่าจะ
พอสูงขึ้นกว่าแต่เก่า
ค่ะพิดหูพิดตาเลย เจ้าเก้ามงคลนะคะตัวนี้เก้ามงคล เก้ามงคลยังผสมบ่ได้
มาอยู่ครับ
ลูกไส้เบิ่ม นี่เจ้าสัวลูกไส้เบิ่มเปิดบ่ค่ะไหนตัวนี้
เปิดครับคันใดของมัน
เอามองมากมากเจ้าเท่าใดล่ะ
นี่ครับ
อันนี้เปิดแสนหนึ่งเด้อค่ะนี่
ไปหลอดต้มนั่นแม่ไป
แม่เพิ่นใบหลอดครบ อืมค่ะ เจ้าเก้ามงคล มีคนมาขอสู่ขอบ่ให้บ่ค่ะ
คันราคาถึงกับบ่เนี่ยครับ
อืมจังใดจังสิเรียกว่าถึง
โอ้ยจักสิวางเลยครับเพิ่นมาเบิ่งรถครับ
อ๋อมาเบิ่งเอาโหลดเด้อค่ะ
ครับ
ของซื้อของขายเนาะ
ครับครับ ก็สิว่าบ่เปิดมันก็สิบ่คือ
แม่นค่ะ
เปิดครับคันใดบ่มัก
อืมได้มองมากเปิดมาทุกโตเบิ่งขาใหญ่ๆเด้อค่ะ ขานี่ใหญ่ บ่มีที่ติติมองเดียวเพิ่นว่า
มีใครเกี่ยวนิดนึง
ค่ะ
ใครคือพอ
ใครคือพอใครเก่าเจริญ
แม่นบอกคุณมันมันเดี่ยวกันมา
แม่นค่ะมันเบี้ยวมันเบี้ยวทุกโตไปเห็นมากอะเบี้ยวมาทุกโต หน้าตาก็ดีควันควันสองคู่อยู่บ่ข้างหน้า
ขวัญครับขวัญจับคู่ครับ
อ๋อจับคู่เชื่องได้เนี่ยซุปเปอร์เชื่องเลย เชื่องอืม เวลาคำแพง
ตารุ่นแม่ดวงดาวครับคือแม่ดีตัวนั้นคือลูกดาวซีบีเลย
อืม
กับเจ้าสั้นมึงมันสิออกมาแนว
ค่ะ
แต่ว่าลูกลูกเพิ่น ลูกเพิ่นงามนะครับบักจวดโตผม
เมื่อใดเมื่อใด
วันที่ยี่สิบสี่ครบสิบเดือน นับไปอีกประมาณยี่สิบมื้อผมคิดว่าเด้หรือบ่เกินก็
ยี่สิบมื้อ วันที่ยี่สิบสี่ อีกยี่สิบมื้อก็สิ้นเดือนกว่าพอแล้วเดือนหน้าพอละ
ครับประมาณเดือนหน้า
ก็ห่อนนะจ๊ะ
แต่ว่าก็ก็ลงหยดลงหลายเติบแล้วนมไข่ละเทื่อหนึ่ง
ค่ะ อืม เรางามได้ตอนนั้น
หน้าคมกิบครับ
หนาเนาะค่ะเนาะหนา
ครับก็สไตล์สไตล์เอ่อ
ดาวซี่พี่อยากมาเบิงอยากมาเบิง
สไตล์ด
เจ้าสั้นขอดเด้เจ้าสั้นเข้าว่าไงค่ะ โอ้ยรอค่ะ
ขนทอง
รอเรื่องอุ้ยหุยอยู่ เหลือง เหลืองอุ้ยหุย <laughs>